เอฟ ซี ผมส่วนหนึ่งแล้วกันที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะที่อยู่ข้างนอกนู้น เอฟ ซี ผมส่วนนั้นน่ะเขาก็จะมามีส่วนร่วมกับโพสต์ของผมอย่างต่อเนื่องก็คือมาด่าผมอะไม่รู้ว่าโกรธกันมาแต่ชาติปังไหนนะ <laughs> ไม่ชอบผมนะแต่ตามทุกวันเม้นถามผมเรื่อยแหละพูดกับใครอะพูดกับใครอะแบบนี้ผมบอกแบบนี้คือผมก็ไม่ได้มองว่าเขาด่าผมหรอกนะถึงมันจะดูเหมือนก็ตามนะผมมองว่าเขาเห็นต่างเราว่าคนเราเห็นต่างกันได้ไหมครับไม่ชอบได้ไหมไม่ถูกใจได้ไหมไม่เห็นด้วยได้ไหมได้เห็นต่างได้ไม่ชอบได้ไม่ถูกใจได้ไม่เห็นด้วยได้ใช่ครับใช่แต่ปฏิเสธความจริงไม่ได้นะยกตัวอย่างเช่นเราทุกคนในห้องนี้มองเห็นอุปกรณ์ที่ผมถืออยู่นี้ไหมครับเห็นไม่เห็นครับถ้าผมบอกว่าผมปล่อยมือความจริงคืออะไรครับหล่นใช่ไหมมันก็หล่นลงไปที่พื้นจริงสุดๆใช่ไหมถ้าผมปล่อยนั่นแหละคือความจริงก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งข้างนอกคนคนนั้นเขาไม่ชอบผมเขาไม่ถูกใจผมเขาไม่เห็นด้วยกับผมเขาก็บอกว่าไม่หล่นหรอกเว้ยคนคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนี้ไหมครับมีแต่มันไม่สำคัญหรอกว่าคนคนนั้นคิดอะไรเพราะสุดท้ายถ้าผมปล่อยความจริงคืออะไรครับหล่นนี่แหละเรียกว่าการปฏิเสธความจริงไม่ได้แต่มันก็มีแบบนี้ผมเรียกว่าการปฏิเสธความจริงเบอร์สุดผมปล่อยปุ๊บอุปกรณ์นี้มันก็หล่นลงมาที่พื้นแบบนี้คนเมื่อกี้ก็มายืนตรงนี้นะครับแล้วคนเมื่อกี้เนี่ยก็เห็นตอนผมปล่อยมือด้วยคนเมื่อกี้นี้ก็พูดว่าไม่หล่นหรอกเว้ยฉันจะไม่ชอบเธอทุกเรื่องฉันจะไม่ถูกใจเธอทุกเรื่องฉันจะเห็นต่างกับเธอทุกเรื่องเราว่าในโลกของความเป็นจริงอะครับมีคนแบบนี้ไหม